อ่ะ อันนี้ พอดีน้องหมาที่บ้านนะครับ เล่นนะครับก็เลยขาดนิดนึงนะฮะอ่ะก็เรามาแกะกันเลยนะฮะ พอดีเมื่อกี้พา ลูกสาวเข้ามาเล่นนะฮะ นี่ มันคืออะไร ซึบอ๋อแกะไม่ออก โอ้ห่อดีมาก โอ้ ไอ้ยะ โอ้ และแล้วก็มาถึงวัน วันที่เธอต้องไป ไม่ใช่ละ จะกลายเป็นพิเศษขึ้นมาทันทีเลยนะตอนนี้ ไอ้ยะ ว้าว อ่า สนใจเป็นไมค์นักร้องกับ แอดไหม ป๊าด ว้าว อะไรกันครับเนี่ย อืม นี่คือ sound card ไม่ใช่ซาวบาทนะ sound card
มันคืออะไร
sound card
มันคืออะไร
sound card คือ
มันเอาไปทำอะไร
เอามาทำอะไร
เอออยากรู้ ถามเบาๆอยากอยากรู้เดี๋ยว
อืม เอามาทำอะไร
เบาๆอยากรู้เดี๋ยว
ถามเบาๆ อุ้ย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  อุ้ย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 นะ อืม เก็บขยะ โอ้โห
อันนี้คือไม้ทองคำใช่ไหม
ไมค์ทองคำครับ
โอ้มันใช้ยังไง
ใช้ยังไงเนี่ย
โอ้มันซุบเข้าไปได้ด้วยเหรอ
โอ้โห
โอ้มันคือไอติมนี่เอง
โอ้โห ป้า
มันคือไอติมเหรอ
มันใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้คงมี
ทดสอบใช่ไหม
ขึ้นไลฟ์นะครับเพราะว่าบอก
ทดสอบ
เอฟ ซี ไว้แล้วนะว่าจะขึ้นไลฟ์นะวันนี้
อ้าวไม่รู้นะเนี่ย แสดงว่าจะทดสอบระบบรอพินิซาใช่ไหม
อันนี้
ทดสอบระบบใช่ไหม
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
โอ้ no
อ๋ออันนี้อะไรหนังสติ๊กเหรอ
มันต้องเป็นแบบนี้แน่เลย อันนี้เดานะครับ เดา เพราะว่าก็ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ อืม ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ งงๆอยู่นะครับ อุปกรณ์มันเยอะมากเลย น่าจะเป็นแบบนี้นะ แอดว่านะ นี่ แล้วอันนี้ก็หมุนใส่โต๊ะเรานะครับ หมุนใส่โต๊ะเรา ยึดแบบนี้ อันนี้ โอ้ มัน มันสามารถปรับได้ครับพี่น้องครับ อืม มันปรับแบบนี้ได้
อันนี้เขาเอาไว้ทำอะไร
นี่ เอาไว้ร้องเพลงนะครับ
อ้าว
อ่า แล้วอันนี้มัน มันหมุนยังไงอ่ะ งง
อันนี้อะไรอันนี้นะพัดลมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว เราซื้อมันยังไงไม่รู้จักนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ด้วย ก็เห็นเขาร้องกันแล้วมันเสียงเพราะนะ ก็เลยลอง ลองดู
อ๋อ วันนี้จะเปิดฟอร์ว่างั้น
ครับผม
อ๋อทดสอบระบบ
มันได้แค่นี้จริงเหรอ
อย่าทำแรงนะเบาๆเบาๆ
อืม ประมาณนี้หรือเปล่า มันเป็นพลาสติกนะครับ เราต้องระมัดระวังหน่อย อ่า แล้วก็ ผมงงอันนี้ครับ เขาใส่เข้าไปตรงนี้เหรอ พี่น้องครับ
ยังไง
แบบนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ เจ้าไม่ดูในใบอันนั้นมันละ เออน่าจะใช่ ผมเดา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 
ถ้าเดาถูก ถ้าเดาไม่ถูกมันก็ใส่ไม่เข้า แบบนี้เหรอ
โอ้มันใหญ่มากพี่น้องพระเจ้าจอร์จ
แบบนี้
โอ้ my god
แล้วมันมี
อ่านใบหูหูมือมันสิ
ทำไมมัน อืม มีแต่ภาษาอังกฤษครับพี่น้องครับ มีแต่ภาษาอังกฤษนะฮะ แอดดิ้งไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปลอง ที่โต๊ะเรานะฮะ
แอดแอดอยากรู้อันนี้นี่อันนี้นี่เอามาดูหน่อยมันมันคืออะไรยัง เอามาเบิ่งนะ โอ้โห
เดี๋ยวนะ แล้วอันนี้มันใส่ยังไงอ่ะ
โอ้ my god
อันนี้มันจะเป็นตัวตัวอันนี้นะ เวลา เวลาอันนั้นมันจะ ทำให้เสียง ดี
เจ้าต้องรีกลับไปดูพี่ต้นอ้อกับปอปอเบาหอม
เออ สงสัยต้องไปดูว่าเขาติดตั้งยังไงนะ
ปอเบาหอมนะเพิ่นร้องเพลง
เออ
เออรู้แน่นอน
อืม เอ๊ะ อ่ะ สต็อปก่อน เดี๋ยวเราไป สาธิตวิธีการติดตั้งก่อน
หรือไม่ก็ถามพี่เบียร์ก็ได้พรุ่งนี้ รู้เรื่อง สาธิตใช่ไหมคะ อ่าตอนนี้สองแอดก็อยู่ในห้องคอมนะคะ เออยังไม่ได้ถามนางเลยนะคะ นุกจะบอกว่าคลิปนี้นะคะ ใครว่าผู้หญิงสั่งของเก่งแค่ฝ่ายเดียวคะ บ้านนี้นี่คือ อ่าพ่อบ้านคือพ่อบ้านใจกล้าไม่พอนะคะ พ่อบ้านสั่งของเก่งมากนะคะ ตั้งแต่ไอ้กลับมาตั้งแต่เมื่อวานนี้คือพัสดุมาส่งแบบถี่มาก <laughs> สามชิ้นแล้วนะคะ วันนี้ก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เก็บเงินปลายทางก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอดอดิศรสั่งอะไรมา
อ่า
นี่ก็ที่สั่งมาเพราะว่า เอ่อ standby จะได้ทดสอบระบบแล้วก็ จะได้ร้องเพลงใช่ไหมคะแอด
ใช่ครับ
อ่า
จะได้ไม่หนวกหูชาวบ้านนะ
อ๋อจะได้ไม่หนวกหูชาวบ้าน
ครับผมคิดถึงชาวบ้านนะเนี่ย
อ๋อ แล้วเราสามารถพกไปไหนได้สะดวกใช่ไหมคะ
อืม
เอ้า
มัน
ทำไมอ่ะ
มันเป็นไมค์ในห้องสตูดิโอไม่เหมาะกับไปออกงานเกะกะ
อ๋อ อ๋อ มันเกะกะ <laughs> แต่เหมาะที่จะอยู่ในบ้าน
ใช่เหมาะอยู่ในบ้าน
อ๋อ หนูก็สังเกตเห็นแบบ เอ่อ ยูทูบเบอร์เนาะ ไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์ อ่า พี่ๆของพวกเราที่มีไมค์ตัวนี้กัน แต่ว่า อ่า นักร้องหรือว่าคนที่เขาเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร cover เนาะ เห็นหลายคนมากที่แบบ มีแบบนี้นะคะ นุกก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช้อะไรยังไง แต่ว่า เท่าที่เราติดตามก็คือเสียงมันเพราะดี บอกนะคะแอดสรุปว่ามันชื่อไมค์อะไรคะอันนี้ ไมค์ทองคำ
เขาเรียกว่า sound card
เขาเรียกว่า sound card อืม
เป็นเป็นประมาณอุปกรณ์
เหมือนรู้สึกว่า
ไลฟ์สด มันคืออุปกรณ์ไลฟ์สด
เอ่อ ดูเหมือนรู้สึกว่าพี่ต้นอ้อก็แนะนำเนาะให้เราแบบ
ใช่ต้นอ้อแนะนำ
ลองซื้อมาใช่ไหมคะ
ที่อดิศรต้องซื้อ sound card
อื ม อืม จะได้รู้ว่ามัน น่าเล่นขนาดไหน
ใช่มันมีหลายราคาต้นอ้อบอก
อืม โอเค
เพราะว่าของบาเบียก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาสูงอันนั้นคือสำหรับศิลปินนักร้องที่เขาใช้กัน
อืม
ส่วนเรา
โอเค ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ของเล่นใหม่ของแอดอดิศร เดี๋ยวฝากพี่ๆนะคะ ติดตาม อี พี ที่สองนะคะ เดี๋ยวจะทดสอบระบบแล้วก็ทดสอบเสียงนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี หนึ่ง อี พี แรกนะคะ
ครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์ คอมเมนต์ให้กับ adisornfamily ด้วยนะคะไว้เจอกัน
ครับ
อี พี เอ่อ อี พี สองนะคะ สวัสดีจ้า